สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BFC Special ครั้งที่ ห้า แล้วนะ ก็ครั้งนี้ครับ มากับสีผมใหม่ แต่ว่าที่จริง เอ้ย ก่อนหน้านี้มันมีอีกสีหนึ่งนะ ที่มันสีแว้นๆ ถ้าถ้าได้เห็นก็โชคดีไป เอ้ย ถ้าได้เห็นก็โชคไม่ดีสิ เออ เพราะมันไม่สวยนะครับ ก็สีนี้เสร็จแล้ว ช่วงนี้ก็อยากจะอวยพรหลายๆคนกำลังจะเปิดเทอมใช่ไหม ก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะครับ หลายๆคนกำลังจะเอ็นก็เลือกดีๆ จะเอ็นหมูหรือเอ็นเนื้อ
ไก่ค่ะ
เออเอ็นไก่ก็ได้ เสียบไม้มาละห้าบาท ถูกไปปะเนี่ย แล้วก็สำหรับใครที่ทำงานอยู่ก็อย่างงกมากนะ ตั้งใจทำงาน อย่าทำโอทีเยอะอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะรวยเกินไป ใครที่กำลังแบบตั้งใจอดอาหารหรือเล่นฟิตเนสอะไรอย่างนี้ ก็ขอให้เป็นไปตามที่เป้าหมายที่ตั้งไว้ เอ้ยเหมือนเข้าตัวเองไงไม่รู้นะ ผอมลงปะ <laughs> ภูมิใจแล้วเนี่ย
อืมอืม
น้ำหนักเจ็ดสิบห้าแล้วนะ จากแปดสิบสี่
จากร้อยห้า
จะเอาให้เหลือเท่าไหร่
ไม่รู้ลดไปเรื่อยๆ
สี่สิบสี่
แล้วก็พูดอะไรอย่างนี้
สี่สิบสี่แย่อยู่
นั่นแหละ มีความสุขทุกคน เดี๋ยว อืม เดี๋ยวผมก็งอกดำเหมือนเดิมแล้วไม่ต้องตกใจนะ บ๊ายบาย
เริ่มดำแล้วเนี่ย